ส่งมาทำคลิปเลย แล้วก็ว่าเครื่องนั้นก็ไม่มีเนาะ
กะเพราเครื่องในนะคะคุณผู้ชม
หน่อไม้ใช่ไหม
นี่หน่อไม้แม่
หอมไหม
จ้ะ กะเพราตับหน่อไม้นะคะคุณผู้ชม
แต่หน่อไม้เยอะด้วย
โอ้ย อร่อย
ใส่กระเทียมใส่พริก เอ้า เกือบลืม
ตอนนี้กำลังปรุงเครื่องนะคะ
ใส่หน่อไม้เยอะอาจจะไม่เผ็ดมาก
จ้ะ
แต่ก็พอ
มันจะออกร้อนใช่ไหม
ใช่ หน่อไม้ก็เผ็ดนะพูดถึง ก็ดีเรื่องจริง ก็ดีทำไมมันดำเป็นแบบนี้ เยอะพอดี
จ้ะ
ถ้ามันก่อนมันเก่าอะน่าจะ เราใส่มาเยอะ
อืม
อ่ะ โอเค รสชาติบ้านๆ
ใส่กะเพราเข้าไปแล้วนะคะ
มีจานมา เอาจานมายัง
เดี๋ยว
มาไม่เป็นไร